Isuzu D-Max มีระบบปรับอากาศ 3 แบบคือ ระบบธรรมดา ระบบ Full Mode และระบบปรับอากาศอัตโนมัติ Automatic Air Cooler ระบบ Full Mode สามารถเลือกปรับระดับแรงลมและความเย็นโดยการหมุนหน้าปัดควบคุม ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ Automatic Air Cooler สามารถเลือกการทำงานได้ทั้งโหมดปรับอัตโนมัติ และโหมดปรับด้วยตนเอง โหมดปรับอัตโนมัติมีวิธีการใช้งานดังนี้ 1. กดสวิตช์ Automatic เพื่อใช้งาน ระบบจะปรับความเย็นและระดับแรงลมที่เหมาะสมที่สุดให้โดยอัตโนมัติ โดยมีข้อความ Auto ปรากฏบนหน้าจอแสดงผล 2. หมุนหน้าปัดควบคุมอุณหภูมิ เพื่อตั้งอุณหภูมิภายในห้องโดยสารในระดับที่ต้องการ อุณหภูมิที่ตั้งไว้จะปรากฏบนหน้าจอแสดงผล เมื่อท่านหมุนหน้าปัด1ช่อง อุณหภูมิจะเปลี่ยนไปครั้งละ 1 องศาเซลเซียส ท่านสามารถปรับอุณหภูมิได้ระหว่าง 18 องศาเซลเซียส ถึง 28 องศาเซลเซียส เมื่อท่านสตาร์ทเครื่องยนต์และเปิดเครื่องปรับอากาศใหม่ ระบบจะปรับอุณหภูมิที่ท่านตั้งไว้ครั้งล่าสุดโดยอัตโนมัติ โหมดปรับด้วยตนเองมีวิธีการใช้งานดังนี้ 1. กดสวิตช์ AC เพื่อเปิดระบบปรับอากาศ 2. เลือกตั้งค่าความแรงพัดลมเพื่อให้ได้อุณหภูมิตามที่ต้องการ